สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของหลักสิบล่างนะคะ ก่อนมาดูสิบล่างนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูตั้งแต่ของเมื่อวานนี้นะคะ มีคอมเมนต์บอกว่าแอดทำผิดนะคะ ของคลิปที่เด่นล่างเนาะงวดที่สิบเก้านะคะอ่ะมาดูงวดที่สิบเก้านะคะ ของเด่นล่างเนาะอันนี้ใช้สองตัวล่างนะคะ แอดใช้ตรงนี้เลยนะคะ ของหกหนึ่งเลยนะคะหกหนึ่งแล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่สี่นะคะสามตัวท้ายครั้งที่สี่ก็คือสี่เจ็ดหกเนาะสี่เจ็ดหกนะคะเดี๋ยวอ่ะทีนี้นะคะ ใช้หลักสิบหลักหน่วยนะคะ หลักสิบคูณสองก็ได้สองเนาะแล้วก็หลักหน่วยคูณสองก็ได้สองนะคะ บวกด้วยหกก็เป็นสิบแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะคะ อันนี้ก็จะได้เนาะสิบสี่นะคะ เอาแต่ตัวหลังนะคะ เอาแต่ตัวหลังก็เป็นสี่ แปด อันนี้สี่บวกสี่เป็นแปดแล้วก็บวกอีกหนึ่งก็เป็น เออขออภัยบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็ใช้เลขหนึ่งเนาะ อันนี้ตอนแรกงวดแรกงวดที่ยี่สิบนะคะ ของเมื่อวานแอดเขียนผิดนะคะ เป็นเลขเจ็ด จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นเลขหนึ่ง สูตรนี้หลุดนะคะ แต่ว่าแอดว่าแอดลองไล่สูตรมาแล้วเนาะ มันมีตัวเด่นด้วยนะคะ แอดก็เลยนำมาเสนออีกนะคะงวดนี้ก็บวกอย่างนี้เนาะ ก็ได้หก หกกับหก หกบวกสี่ก็ได้สิบนะคะ สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ก็ยี่สิบสามเนาะ ก็เป็นสามบวกสี่ก็เป็นเจ็ด แล้วก็เป็นศูนย์นะคะ ของเมื่อวาน อ่ะ แล้วก็มีสูตรที่สองนะคะ แอดทำสองคลิปเนาะ ของเมื่อวานนี้นะคะ ว่าแอดบวกผิดนะคะ อันนี้ใช้ หลักหมื่นหลักหน่วยนะคะ หลักหมื่นก็คูณด้วยสี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อันนี้คือสูตรที่สองนะคะ ของหลักหน่วยล่าง มันก็เดินมาหมดนะคะ แต่ สามตัวท้ายครั้งที่สี่แอดลืมลืมขีดนะคะ มันมีบวกสาม แล้วก็บวกเก้านะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ตรงนี้มันได้สามสิบเนาะ บวกสามก็เป็นสามสิบสามนะคะ และบวกเก้าก็เป็นสี่สิบสองเนาะ สี่สิบสองบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นสี่สิบเก้านะคะ ก็ใช้แต่เลขเก้านะคะ แล้วก็เก้า บวกสามก็ได้สิบสอง บวกหนึ่งก็ได้สามนะคะ อันนี้ แอดเคลียร์ให้แล้วนะ อ่ะ ทีนี้มาดูของสิบล่างของวันนี้เลยนะคะ อ่ะ สิบล่างนะคะ แอดหวังว่าสูตรนี้มันจะเข้าเนาะ แอดเลือกสูตรมาให้นะคะ สูตรนี้ใช้ x ก็คือผลรวมนะคะ บวกสอง ผลรวมตัวแรกบวกสอง แล้วก็บวกสองนะคะ ได้สามห้าเจ็ดออกสามหกนะคะ เข้าที่ เลขสามนะคะ เป็นงวดแรกเนาะ เห็นไหมคะ แอดขยายให้อีกนิดนึง อ่ะ เป็นงวดแรกนะคะ ออกสามหก อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ ได้สี่หกแปด ออกแปดห้านะคะ เข้าที่เลขแปดนะคะ เป็นงวดที่สองเนาะ เอามาดูงวดที่สามนะคะ ได้แปดศูนย์สองออกศูนย์หกนะคะ เข้าเป็นงวดที่สามนะคะ งวดที่สี่นะคะ ได้สี่หกแปดออกแปดเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่ห้านะคะ ได้ศูนย์สองสี่ออกสองศูนย์นะคะ เข้าที่เลขสอง แล้วก็มาหลักหน่วยด้วยนะคะ มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดนี้ เอามาดูงวดที่หกนะคะ ได้ศูนย์สองสี่นะคะ ออกศูนย์หกนะคะ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ งวดที่เจ็ดนะคะ ได้ห้าเจ็ดเก้าออกเก้าหนึ่งนะคะ เข้าที่เลขเก้านะหลักสิบ งวดที่แปดนะคะ ได้สองสี่หกออกสองหกนะคะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เอามาดูงวดที่เก้านะคะ ได้หนึ่งสามห้าออกห้าศูนย์นะคะ เข้าที่เลขห้านะคะ หลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่สิบนะคะ ได้สองสี่หกออกหกสามนะคะ เข้าที่เลขหกนะคะ หลักสิบ หวังว่าแอดจะเลือกสูตรให้ถูกนะคะ งวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้สามหนึ่งนะคะ ได้เก้าหนึ่งสามออกสามหนึ่งนะคะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะ งวดที่สิบสองนะคะ ได้หนึ่งสามห้าออกห้าแปดนะคะ เข้าที่เลขห้านะคะ หลักสิบ งวดที่สิบสามนะคะ ได้เจ็ดเก้าหนึ่งออกเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวงวดนี้มีเบิ้ลนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ได้หกแปดศูนย์นะคะ ออกหกหนึ่ง เข้าที่เลขหกนะคะ หลักสิบ งวดที่สิบห้านะคะ ได้แปดศูนย์สองออกแปดเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่สิบหกได้หนึ่งสามห้านะคะ ออกสามเจ็ด อาร์ แอส จะคำนวณตั้งแต่งวดที่สิบหกให้ดูนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนนะคะ ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น แล้วก็บวกหลักพันนะคะ แล้วก็บวกสิบบน ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดก็ได้ยี่สิบเก้า บวกสี่ ได้สามสิบสามนะคะ สามสิบสามเป็นสามสิบสี่ สามสิบหก งวดนี้อันนี้ได้สี่สิบเอ็ดนะคะ บวกกันได้สี่สิบเอ็ด อันนี้บวกห้าคงที่เนาะ สูตรก็ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สิบเจ็ดนะคะ ได้สี่สิบเอ็ดก็เอาแต่ตัวหลังนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกสองก็ได้สาม บวกสองก็ได้ห้านะคะ ออกสามเจ็ด มาดูงวดที่สิบเจ็ดนะคะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน บวกกัน แล้วก็บวกสิบบนนะคะ เก้า สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ตัวเดิมเนาะ ได้เท่าเดิมนะคะ เก้า บวกแปด ได้สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด บวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ด บวกสามนะคะ ได้ยี่สิบสี่ บวกสิบครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ก็เป็นบวกศูนย์ก็ได้ยี่สิบสี่นะคะ บวกหน่วยครั้งที่สามนะคะ ยี่สิบสี่บวกเก้าก็ได้สามสิบสาม บวกสี่ก็ได้สามสิบเจ็ดนะคะ สามสิบเจ็ด บวกแปด ก็ได้สี่สิบห้าเนาะ สี่สิบห้า บวกห้านะคะ สี่สิบห้าบวกห้าก็ได้ห้าสิบนะคะ ได้ห้าสิบเนาะ ก็ใส่เลขศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง แล้วก็บวกอีกสองก็เป็นสี่นะคะ มันเด่นหลักสิบนะคะ งวดนี้มันเด่นทั้งสามตัว แอดว่ามันมาน่ามีสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะไปชนหลักหน่วยให้นะคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อนเนาะ หวังว่าแอดน่าจะเลือกสูตรถูกเนาะ นิดนึงนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ